สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเขารับชมช่องยายแหว๋วค่ะ มื้อนี้มาเก็บยางไปขาย รอบปิดหน้ายางค่ะพี่น้อง เดือนนี้ก็เป็นต้นเดือนกุมภาแล้ว ก็เป็นช่วงปิดหน้ายาง ส่วนมากก็สิปิดหน้ายางช่วงนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางมันบ่ออก น้ำมันบ่ออกเท่าที่ควรแล้ว เพราะว่ามันเอาน้ำน่ะ เอาน้ำไปเลี้ยงใบอยู่ส่งไปเลี้ยงใบของเขา น้ำก็สิบ่ออกคือเก่า ก็เลยได้ปิดหน้าพักหน้ายางไว้ ให้ใบยางเขาได้กินอาหาร ให้เขาเขาสิเอาน้ำยางไปเลี้ยงใบ ให้มันเจริญเติบโต ให้มันงาม ถ้าเฮาบ่คันเฮากรีดบ่พักหน้ายางต้นยางเฮาก็สิบ่งาม มันก็สิบ่ใหญ่ใบมันก็สิบ่ดก คันเฮากรีดอยู่บ่เซาน้ำมันออก มันก็บ่มีน้ำไปเลี้ยงใบมัน มันก็สิใบมันก็สิบ่ตากบ่หนาบ่ใหญ่บ่มีคุม ยางเฮาก็สิบ่สมบูรณ์ น้ำยางก็สิออกบ่ดีในปีต่อไปค่ะเฮาต้องได้พักหน้ายางไว้ ต้นเดือนพฤษภาจั่งว่ากันใหม่ มาอ่าเบิ่งความแตกต่าง ความแตกต่างของน้ำยาง ช่วงใบยางโลน อันถ้วยนี้ต้นนี้นะแต่ก่อนน่ะได้สามถ้วย ถ้าหกมีดสิได้สามถ้วย อันนี้หกมีดได้ถ้วยเดียวค่ะพี่น้อง คือน้ำยางนี่เขาก็สิเริ่มถอยแล้ว เริ่มบ่บ่หยดแล้วแม่นหยดก็หยดหน่อย เพราะว่าหกมีดก็ได้ถ้วยหนึ่ง จากเคยได้หลายก็สิได้หน่อย สาเหตุก็คือ ลำต้นของต้นยางน้ำอยู่ในต้นยางเขาก็สิเอาน้ำไปเลี้ยงใบของเขา ให้ใบมีอ่าได้กินอาหารได้เจริญเติบโต น้ำมันก็เลยบ่ออกเพราะว่า เขาส่งน้ำไปเลี้ยงใบของเขา เขาก็บ่เลยมาออกให้เฮา นี่คือสาเหตุ ต้นยางช่วงใบโลน อ่ายายแหววก็เลยต้อง ได้ปิดหน้ายางพักหน้ายางไว้ คือให้ เขาได้เอาน้ำยางไปเลี้ยงใบของเขา ก็เลยได้ปิดหน้ายางไว้ค่ะพี่น้องเพราะว่ายางมันบ่ออกมันออกหน่อยลิต้นยางย่านยางตาย ค่ะโอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปมาเก็บยางปิดหน้ายางรอบสุดท้ายของ ช่วงฤดูกาล กรีดยางในปีนี้ยายแหววก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ